วิธีจองห้องพัก 3 ขั้นตอนง่ายๆ เลือกห้องพักและ rate กรอกข้อมูลและชำระเงิน รับการยืนยัน เริ่มต้นการจองด้วยการเลือกวันเข้าพักและจำนวนคืนที่ต้องการ Layout ในแบบ Interactive สามารถ zoom in zoom out เลื่อนซ้ายขวา สำรวจแผนผังรีสอร์ทในจุดที่ต้องการดู ในส่วนนี้จะบอกถึงสถานะห้องได้ สีแดงคือห้องเต็ม สีเขียวคือห้องว่าง สีส้มล็อกชั่วคราว สีเทาอ่อนไม่พบราคา และสีเข้มคือปิดใช้งาน อีกส่วนที่ควรดูด้านบนที่จะบอกถึงการแจ้งเตือนต่างๆ เช็คปฏิทินห้องว่าง และตารางราคาได้ในจุดนี้ เลือกห้องที่ต้องการจองจาก Layout เลื่อนดูรูปภาพและข้อมูลของห้องที่เราเลือก หรือกลับไปขั้นตอนก่อนหน้านี้เพื่อเลือกห้องที่ต้องการเพิ่มเติม จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเลื่อนเมาส์วางที่หมายเลขห้องใด ในส่วนของ Layout ก็จะเลื่อนตามไปตำแหน่งของหมายเลขห้องนั้น ขั้นตอนต่อไปเลือกจำนวนผู้เข้าพักและห้องที่เราเลือก แล้วเพิ่มเข้ารถเข็นได้เลย ก่อนกดชำระเงินลองดูบริการเสริมก่อน หากต้องการกดเลือกบริการได้ จากนั้นกดชำระเงิน กรอกข้อมูลผู้สั่งและผู้เข้าพักได้เลย อย่าลืมอ่านเงื่อนไขให้เข้าใจและกดยอมรับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงิน การชำระเงินมีทั้งหมด 4 แบบ ในบางโรงแรมอาจจะมีไม่ครบทั้ง 4 แบบ บัตรเครดิต กรอกข้อมูลบัตรเครดิตให้ครบถ้วน และกดชำระเงิน เมื่อเข้าสู่หน้ายืนยันการชำระเงินของธนาคาร ระบบจะส่งเลข OTP ไปยังเบอร์มือถือของคุณ จากนั้นระบบจะยืนยันการจอง PayPal คลิกเข้าสู่การชำระเงินของ PayPal จากนั้นกรอกข้อมูลบัตรเครดิต และต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ชำระผ่านเคาน์เตอร์ เลือกช่องทางการชำระเงิน จากนั้นจะได้รับบาร์โค้ด แล้วนำไปชำระในช่องทางที่เลือก เมื่อชำระแล้วระบบจะยืนยันการจอง แต่ต้องชำระในระยะเวลาที่ระบบแจ้งไว้ ชำระโดยโอนผ่านธนาคาร ระบบจะแสดงหน้าสรุปรายการรวมถึงรายละเอียดการชำระเงิน ระยะเวลาส่งหลักฐานการโอนเงิน เมื่อโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ให้นำสลิปการโอนเงินมาอัปโหลด แล้วยืนยันการโอนเงินได้เลย หลังจากนั้นเมื่อทางโรงแรมตรวจสอบยอดเงินแล้ว ก็จะได้รับการยืนยันการจองทางอีเมล เพียงแค่นี้การจองก็เรียบร้อย